วันนี้จะมาสอนทำน้ำจิ้มลูกชิ้นกันนะคะ ส่วนผสมมี นี่ เป็นสับปะรดกับน้ำตาลปี๊บ ใส่ไปหมดเลย สับปะรดสับให้ละเอียดนะคะ ห้ามตัดนะคะ ก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียก มาชิมดูนะคะ ตามด้วย ผงปรุงรส ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็รสดี ตัดรสชาติด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ ประมาณ1ห่อห่อละ2 บาท หลังจากนั้นก็ ซอสมะเขือเทศนะคะ ตามชอบเลยนะคะ ก็ตามด้วยพริกค่ะ เป็นพริกแห้งนะคะ ตัวนี้จะปั่นพริกแห้ง2 ขีด กระเทียม2 ขีด แล้วก็รากผักชีนะคะ รวมกันเลย จึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ ไว้ หลังจากนั้นก็คนทุกอย่างรวมกันนะคะ แล้วก็นำไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็เคี่ยวจนเหนียว สูตรนี้ไม่ต้องใส่แป้งนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ มีน้ำตาลปี๊บสับปะรดนะคะ ใช้เป็นสับปะรดศรีราชานะคะ น้ำตาลปี๊บประมาณ3 ปี๊บ 3 โลนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรส รสดี น้ำตาลทราย กระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกแห้งนะคะ พริกแห้ง2 ขีด กระเทียม2 ขีด น้ำมะขามเปียก ซอสมะเขือเทศ น้ำตาลทราย แค่นี้นะคะ นี่สูตรเด็ดค่ะ รับประกัน อร่อยชัวร์ค่ะ หม้อนี้ลงทุนประมาณ200 บาท จะใช้ได้กับลูกชิ้นประมาณ 6,000 นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม